นี่ลุกเลย ค่ะ โอ้ โอ้ หญ้าหลาย ติดบ่นอ ติดไหม ติดไหม ตรงนี้ก็ติด ติดหญ้า อะจ้ะ จึ๊บ จึ๊บ สองตัว จื้อ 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 สามตัวกับปลาสลิด นี่ค่ะ ข้าใหม่ตัวนี้ โอ้ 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 ปลาสลิดตัวเบ้อเริ่มเลย ก็เดี๋ยวโขมาใส่ ใส่หนึ่งก้อนละ ไปเช็คเขียวเนาะ โอ้ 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 มันติดอีหยัง ปลาซานี่ โอ้ นี่กัน นี่แตกสดๆ ว้าว มันมีขี้ดินค่ะ ปลานิล เอาปลาสลิดใหญ่ไหม นี่ งามๆ ค่ะ ไอ้ตัวใหญ่ ปลาสลิดนี่ตัวใหญ่เนาะ ว้า ซ้ำปลานิลเอาโลด สระที่ขุดใหม่ เฮ็ดไอ้แซนด์วิชให้ปลานำค่ะ ว่ายลงน้ำ อ้อยโดดลงน้ำ อ้อยดำ เป็นยาสมุนไพร มื้อนี้สิเอาเปลมาแขวนนี่ ต้นไทร ไทรสองไทรนี่ งามๆ ไทรเอ้ย ไทรซาม ไทรโศก ไทรบ่โศกดอกเนาะ ไทรโยก ไทรสวย เฮ็ดไอ้ตันทางน้ำมื้อวานนี่ค่ะ เฮ็ดตันไว้ มันรูไหมค่ะ มันเป็นพักที่สองมันรูลงไปหมดเลย น้ำแห้ง ฝนแห้ง สถานีใกล้บ้านค่ะนี่ นี่บ้านอยู่ทางนี่ใกล้ๆ นี่ <laughs> เป็นทางน้ำทางนะ ใกล้ๆ นี่ค่ะ บ้านอยู่ใกล้นี่เอง ย่างบ่ถึง 10 ก้าว 15 ก้าว คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ